ต่อไงก็ได้52,000อ่ะขาย
เอาพี่ขอดูดูหน่อยนะ
ได้ โอเคได้พี่
เนี่ยครับเหรียญหลอก
เดี๋ยวรอ
เบี้ยที่ไหนครับ
ฮะ
เบี้ยแค่เบี้ย
ไหนเบี้ยหมูช่าง แล้วก็อันนี้ถุงหมุน ถุงตัวจริงอะมีซองเดิมอยู่
ครับท่านคณะกรรมการครับตรวจสอบดู
ต้นนะ
พระที่อยู่ในตู้ของท่านด้วยนะครับว่าพระท่านนั้นครบหรือยัง
มันมีสองเนื้อพี่ มันจะมีทองเหลืองกับเนื้อผสมอันนี้คือเนื้อผสมครับพี่เนื้อผสมคือสร้างน้อยที่สุดแต่เขาเล่นนิยม
นะครับเมื่อครบจำนวนแล้วนะครับก็ให้ น้องๆนะครับ
เนื้อเหลืองคือ
นักเรียนในร้อยได้
มันมีของเยอะมันเลยนิยมพี่เข้าใจไหม
ตรวจสอบนะครับ
พระที่มันเป็นอย่างนี้ครับพี่
ลงบัญชีบันทึกรางวัลที่1ที่2ที่
มันมีเยอะคือนิยมอ่ะ
3นะครับมา ติดต่อที่
ได้พี่
ทีมงานของสมาคมนิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับโต๊ะด้านหน้า
หมอพ่อ ส่งพ่อ
ด้านล่าง
เดิมกับพ่อพักไง
นะครับด้านหน้าด้านล่างของเวทีนะครับเพื่อรวบรวมคะแนน
ครับครับ ครับผมแล้วพ่อมัน
นะครับ
รับเข้าประกวดง่ายอย่างวะ
ใบประกาศนียบัตรของงานประกวดพระเครื่องของเราตั้งแต่วันเสาร์
ไม่ส่องเอาไหนพ่อพี่ เข้าเลย